แกลเกอะรนมวมมวตบคายมากเลยนะยแม่คุยกันเฮียอะไรน่าวะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้ารว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้เฮีย I'm so sorry ส่อหน้าไงงอก ลเลือดตาเยอะมากแล้วมึงเป็นไรโสดอยากกินหมูดิบมัญยาอ่อน ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลองรัก